ครับผมมาลองเสียงนะครับ receiver ของ YAMAHA นะครับ เป็นรุ่นนะฮะ RX-A3040 นะฮะหน้าปัด 2 ชั้นนะฮะตอนนี้ลองกับคอนเสิร์ต BG นะฮะ นี่ครับลองกับDVD Pioneer นะครับผม นี่นะ center ที่ใช้ลองเป็น Jamo ครับผมนี่นะ Jamo แล้วก็คู่หน้าใช้ Procella ครับ P5 นะ แล้วก็ surround ใช้ ACG นะครับผม นี่นะ เดี๋ยวมาดูลูกเล่นครับผม เนี่ยนะ อันนี้ก็ลดเสียงนะ เพิ่มเสียงนะ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทของเขานะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงใช้งานได้หมดเลยฮะ ปรับโหมดนะฮะ ผมว่าแล้วแต่เรา9 Channel Stereo ก็ได้ครับ เสียงจะดีหน่อย นี่นะ ถ้าดูคอนเสิร์ตดูหนังก็ ถ้าดูหนังก็เป็นโหมด theater ก็ได้นะฮะ ดูหนัง เนี่ยเป็นแบบนี้นะฮะ Mono Movie นะฮะ Standard ลูกเล่นเยอะมากนะ นี่นะ นี่ออกคู่หน้า นี่ออก9 Channel ครับ เสียงดีมากนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเพลงหน่อยจ้ะ นี่นะฮะ เสียงดีมากนะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับผม นี่นะฮะ HDMI นะครับ ลองหมดแล้วนะฮะใช้งานได้ทุก channel นะครับ speaker นะครับ ลองหมดแล้วนะครับ ทุก channel ใช้ได้หมดนะครับผม นี่นะ สภาพสวยนะครับ ไม่มีตำหนินะฮะ โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากครับผม ขอบคุณมากครับ